บอทเราก็เก่งเนาะใช่ไหม ผมปิดยังไงก็ไม่เคยปิดทันเลย ดีครับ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 สุดยอดครับทุกคนมาเร็วมากเลย เป็นไงบ้างฮะวันนี้ วันอังคารดีๆกับการอัปแพทดีๆนะครับ ใครมันจะไม่มีความสุขใช่ไหม ก็หวังว่าจะเป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะฮะไม่ว่าใครจะเรียนมาหรือทำงานมาก็ขอให้หายเหนื่อยแล้วจะมาลุยกันเปิดกาชากันวันนี้นะฮะไม่มี stream PVP ต่อนะครับจะเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะสำหรับวันพุธนะครับ สองทุ่มครึ่งนะวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันรัวๆอย่างเดียวนะเปิดก็ไม่ค่อยเยอะนะตัวละครมันก็ติ่มๆเฉยๆแต่โอ้ยน่ารักเกิน <laughs> ผมไม่ได้ดูหน้าตู้เลยนะครับว่าเป็นยังไงแต่เฮ้ยก่อนอื่นเลย <coughs> เก๋ไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมมีรับก็สู่ในเกม7บาปอีกเช่นเคยนะฮะหน้าจอดำๆอย่างนี้อาจจะไม่เคยเห็นนะฮะใช่ครับผมก็ไม่เคยนั่นเนี่ยเกลือบังแต่ไม่เป็นไรฮะวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะสำหรับตัวละครตัวใหม่ทั้งหมดถึง2ตัวด้วยกันเนาะเป็นตู้ตัวละคร เนื้อเรื่องแรงนรกนิดๆหน่อยๆนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามีน้องคนหนึ่งที่มันน่าสนใจนะจะไม่เปิดก็ไม่ได้ยังไงก็มาดูกันดีกว่าเราจะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะฮะสวัสดีทุกคนครับผม อย่างก็สวัสดีนะคุณ STVK นะคุณกิติพัฒน์คุณฟรีเซลเนี่ยเทพเจ้าเกลือ V2 ดิสนะฮะเดียโบเคออสนะฮะคุณปยะวัฒน์เพชรรัตน์นะฮะคุณเดอะวันด้วยนะฮะสวัสดีคุณบาสเตอร์บดีคุณเปาคุณอาจิงแช่ย่าง แช่ย่างเหรอโอ้โหเกือบอร่อยละดีสวัสดีพี่จีมด้วยฮะสวัสดีคุณโกเทอร์นะคุณวริศคุณเสือนะครับสวัสดีคุณ ANSDFGLOUYT นะครับ ไม่ได้รัวคีย์บอร์ดตอนตั้งชื่อมาใช่ไหม <laughs> ผมถามจริงเลย สวัสดีนะคุณแบบคุณเกรซี่คุณลาซ่าซ่าเลซ่าซ่าคุณซีป๊อปนะเมาไมซูคุณสุรัตน์นะคุณภาษาอีกอันนึงผมจำชื่อไม่ได้ละ ภาษารัสเซียป่าวะ <laughs> สวัสดีคุณเทนนะฮะสวัสดีฮะสวัสดีทุกคนเลยครับผมสวัสดีฮะผมสวัสดีฮะ มากันไวเหลือเกินนะฮะแต่วันนี้ผมก็คงเปิดแค่การันตีเดียวนะครับคงจะไม่แบบบ้าบอเหมือนตอนอะไรนะ KOF อะบอกเปิดนิดเดียวการันตีนึงก็เลยเดี๋ยวมังไป3การันตีเลยมั้งนะ อ่ะมาดูกันครับว่าตู้นี้เนี่ย rate เป็นยังไงนะครับแน่นอนว่าน้องหน้าตู้นี่คือที่สุดของที่สุดนะฮะไม่ได้ว่าเก่งแต่อย่างไรแต่ว่าตัวเขาเนี่ยน่าเก็บสะสมเหลือเกินนะครับด้วยรูปร่างที่น่ารักและตรงสเปคทุกอย่าง <laughs> ไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะค้างอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย ฮะ จะได้เปิดไหมครับวันนี้ฮะ โอ้ยใจจะขาดแล้วโว้ย จะร้องไห้แล้วนะเฮ้ยผมก็ร้องโอ้ อะไรเนี่ย โอ้กูไปเปิด BlueStacks แล้วไอ้เวง ไอ้เวงเอ้ยอะไรเนี่ยฮะ เน็ตมาโบ อะไรของคุณเนี่ย ทำแค้นส่วนตัวมาให้เครื่องค้างอย่างนั้นเลย หรือว่าผิดที่ผมแบบมีอะไรเปิดอยู่เหรอไม่น่าผิดนะ ไม่น่านะคราวนี้มาใช่ครับค้างเพราะความน่ารักของน้องถูกต้องที่สุดแล้วมึงจะค้างอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย ดีครับผมสวัสดีทุกคนเลย มีลูกรัก มาอีกแล้วเหรอ ขอร้องเลยนะมีน้องตีเอดีชุ่มฉ่ำหัวใจถูกต้องครับ ข้อดีของน้องตัวนี้ก็แน่นอนว่า ชื่นฉ่ำหัวใจนะ <laughs> คือผมบอกแล้วผมไม่ได้สายโลลิคอนผมแค่ชอบผู้หญิงตัวเล็กๆไม่สะบึ้มสะบั้มอ่ะแล้วก็ผมสั้นอ่ะคือบูบู ที่สุดแล้วครับ ที่สุดละ ปิด stream ค้างหายเลยเออว่ะปิด stream แป๊บลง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  กูจะรีบไปไหนเนี่ยเครื่องยังค้างไม่เสร็จเลยจะไล่ผมมาเลยเหรอ โอ้ ทำไมมันทรมานได้ขนาดนี้วะ ผมเปิดมันจะไม่ค้างมากกว่านี้ใช่ไหม ไม่ค้างเนาะ case rate อยู่ที่ 0.5 นะครับ2ตัวก็ 1% พอดีส่วนตัวที่เหลือ <gasps> มีน้องบุญฮิวด้วยโอ้ใครไม่เปิดนี่แย่แล้วน้องบุญเติมของเรานี่โคตรสุดจะตีแรงใครไม่เล่นก็ไม่รู้อะ <laughs> แต่มันค้างมากเลย ใช่ไหม BlueStacks ผมกำลังอัปเดตอยู่นะครับ แต่ผมว่ามันคงไม่ค้างละมั้ง เปล่าวะโอ้โหเสียงยังกระตุกอยู่เลย เกลืออะไรนี่ไอ้แคทเกลืออะไรไม่มี ดู ไอ้เกลือไม่ว่าแต่เครื่องค้างนี่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยเอสออกเยอะมากผมได้ทั้งตัวโอ้โห0ตัวเลยนะครับเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พูดพร้อมกันนะครับเกมดี เปิดหากีฬา <laughs> ทำไมผมเล่นไม่ได้อะใน BlueStacks อะมันบอกว่าเวอร์ชันเกมไม่ตรงจะไปที่ store หรือไม่พอไปปุ๊บแม่งบอกให้ขึ้นเขาว่าเล่นไม่เห็นมีเขาว่าอัปเดตเลยครับ ช่วยด้วยครับ เล่นไม่ได้ ให้พูดอีกทีว่าไม่สะบึ้ม เราโอเคตัวนี้มันสะบึ้มแต่ ในสเปคของผมสิคือมันตรงแค่บางส่วนก็ได้บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องตรงทั้งหมดหรอก โอ้ BlueStacks กูก็เปิดไว้ได้อะทุกคนต้องอดทนหน่อยนะฮะ จะต้องอดทนกับมันจริงๆเหรอวะ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะผมว่ามันไม่ใช่แล้วมันจะแบบ not response อะไรเดือดขนาดนี้วะฮะ สักครู่นะครับสักครู่นะครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยรบกวนรอสักครู่นะครับ มันจะไม่มีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมเนี่ยฮะ พี่ต้องไปค้นหาครับถึงจะอัปเดตอ๋อเหรออ๋อโอเคครับเคครับเคครับเคยอมเคยอม เกลาจงมา <laughs> เกมค้างทุก10 วินาทีกูจะบ้า โอ้มันไม่ผิดที่คอมผมหรอกมั้งใช่ไหม ทุกคนเป็นบ้างไหมไม่มีใครเป็นเลยเหรอไม่มีใครบ่นเลยเพราะไม่มีใครเป็นใช่ไหม ต้องไปที่ค้นหา โอเค ปึ๊บแล้ว search คำว่า D7 Daily Sin Gas the Code แล้วอัปเดตดิอ่ะ ละรอแป๊บนึงนะฮะ ผมใช้ BlueStacks แทนไม่เป็นฮะไม่ได้เล่นอ้าว <laughs> มันเล่นใหม่เก่งไหมผมคิดว่ามี potential ในการใช้งานอยู่อะแต่ผมไม่รู้มันจะเก่งได้สักแค่ไหนอะนะ เก็บเปิดคิงเลยดีไหมแล้วแต่ครับคิง skill เป็นไงผมยังไม่รู้เลยอะ เล่นละครั้งแก้ยังไงเหรอครับ มันแก้ได้ใช่ไหมครับ ผมไม่รู้อะเกมค้างผมก็ไม่เล่น <laughs> แต่ก็มันคงมีวิธีแหละมั้งเล่นใน client ตรงนี้แล้วมันค้างใช่ไหมผมก็เพิ่งเข้าเกมเหมือนกันนะครับ <coughs> มา ไป ไป ไปเลยไอ้โปรแกรมห่วยๆน่ะ กูกลับไปอยู่BlueStacks ก็ได้ครับ โอ้ วันนี้เจ live skill เปิดคิงเดี๋ยวได้ครับได้ถ้าพรุ่งนี้มันมีคิงมาเดี๋ยวเราจะ stream คิงให้ดูด้วยนะ เราจะได้มาตัดสินใจกันว่าเราจะเปิดตู้ไหนนะครับซึ่งเอาดำตรงอ่ะตู้นี้ข้ามๆไปเลยก็ได้ไม่ว่าหรอกถ้าแบบอวยเหมือนผมมาค่อยเปิดนะเนาะ แค่น่ารักพอแล้วจะไปสนใจคิงทำไมใช่ครับใช่ วันนี้เจวันนี้แหละครับเดี๋ยวเซิร์ฟญี่ปุ่นมันไม่ได้อัปเดตทุกวันพฤหัสเหรอพออัปเดตวันพฤหัสแปลว่าเขาก็ต้องมี stream วันพุธไม่ใช่เหรอวันนี้วันอะไรนะอังคารนี่ ใน PC ตอนนี้ค้างครับอาจจะต้องเล่น BlueStacks ไปก่อนนะโอเคพี่มีผู้ศักดิ์สิทธิ์กี่ชิ้นแล้วครับไม่มั่นใจครับมันดูง่ายไหมอ่ะ ผมก็ขี้เกียจเช็คด้วยดิ เปิดน้องอาติ5แล้วเฮ้ยโหดเกิน Netflix ทำพังลูกดัดออกมาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเหมือนอนิเมะหรือ movie อ่านอังกฤษไม่ออกพี่เนช่วยอ่านให้หน่อยอย่างนี้ มันเป็นหนังสือการ์ตูนเหรอฮะหรือว่าเป็นภาคภาษาอังกฤษ คิงไม่น่ารักครับไม่น่าเปิดก็ถ้าพูดอย่างนั้นก็มีเหตุผล วันนี้วันศุกร์เอ้าจะหลอง อะไรวะ นี่คือเราแบบห่างเหินการพักผ่อนเยอะขนาดนี้เลยนะฮะแล้วเมื่อไหร่เพลงกูจะมา แต่ว่าเทพอิโอริแล้วผมไม่มีเคียวผมจะเล่นกับทีมอะไรดีเหรอ เบนัสกิล่าเหรอจริงๆมันเล่นกับโอ้โหยากเลยฮะมันยากเหมือนกันครับ ยากมากเลย <laughs> น่าจะอยู่ได้แค่คู่เดียวเองมั้งถ้าอันอื่นอะเบนัสกิล่าจุดไฟไม่น่าทันนะครับ ทีมอื่นน่าจะเล่นยากอะ ปล่อย teaser มาแล้วเหรอใน YouTube มาคือ โอเคอย่างที่ผมบอกนะตัวละครนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเปิดไปเลยนะครับนอกจากความน่ารักของน้องนะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะด้วย skill ของเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรได้เยอะนะ skill แรกเป็น skill Amplify นะครับใช่ไหมเพิ่มพลังคือ Amplify ใช่ไหม โอ้ภาษาไทย ผมขอแป๊บนึงนะครับไม่ได้อยากจะกระแดะแต่อ่านไม่ออกจริงๆมันอ่านไม่คล่องอ่ะอย่าเรียกว่าอ่านไม่ออกเลย <coughs> ทีมไฟแช็ก มันก็ยังต้องมีเคียวอยู่ดีอ่ะมันไม่มีเคียวแล้วมันจุดไฟตามยากครับ damage ตามไม่ทันแล้วเราก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นด้วยนะแล้วเพลงมันจะดังไปไหนเนี่ย แต่ไม่รู้จักเป็นเกมหรืออนิเมะคิงจะมาเล่นได้กี่ patch หลักคงไม่เกิน2อาทิตย์เดี๋ยวคงเก็บมามันก็ประมาณนั้นแหละ ทุกคนก็เห็นกันอยู่ว่าเขาแก้กันยังไง <coughs> สูงมาถึงคือนี่แหละ155ใช่ไหมครับผมจำตัวเลขได้ชัดเจนเลยว่าน้องคนนี้สูง155เท่านั้น155ถึง160นี่คือแบบ the best the best คือ นี่กว่าผมจะแบบทำอะไรครบนี่ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะขออภัยสำหรับคนที่มาเร็วด้วยนะฮะโอเคก็อย่างที่บอกนะน้องเมกาด้าเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ไม่สามารถเล่นที่อื่นได้นอกจากใน ชื่ออะไรบอสนกนะครับด้วย passive ของเขาเนี่ยมันจะใช้ได้แค่เฉพาะบอสนกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะหาวิธีการเล่นตัวนี้มาใน PVP อยู่ดีแหละไม่ต้องเป็นห่วงนะแล้วก็แน่นอนว่าตัวเมอร์ลินนะครับที่เป็น ulti ใหม่ ชุดแฟร์ใหม่อีกแล้วเหรอ ไม่นะ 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 ไม่นะโอเคเป็นตัวเก่าเหลืออู้สบายอย่างนี้ชุดแฟร์ไม่ต้องซื้อ โอ้โหผมถามจริง เราจะขาดน้องคนนี้ไปได้ยังไงโอ้โหน่ารักเกินโอ้โห ดู โอ้โหดาบมีทรงมีเสียง มัดผมใส่แว่นว้า ใครไม่เปิดก็ไม่ต้องเปิดผมเปิดละลาก่อนลุย เอ๊ะมันมีตั๋วขายด้วยเหรอ นะช่างมันช่างมันช่างมันค่อยไปเติมตู้คิงเอา น้องชื่อเมเกด้าโอเคฮะจะพยายามจำไว้นะครับ เกลือยังจะเกลือไม่มีทางกันนี่ไงโอ้โหมันจะไปเกลือได้ยังไง ดูไว้ด้วยเนี่ย มันเปิดแค่นี้มันก็ได้ตัวใหม่มาแล้วเมอรินมาตัวหนึ่งก็สะพายนี่ก็ได้ครบเลยเนี่ยเปิดต่อ600แม่งไม่มีอะไรแล้วไม่ต้องลุ้นแล้วไปออกแยกย้ายได้ครบแล้วพรุ่งนี้เล่นตัวใหม่กันดีกว่า โอ้ดู โอ้ดู มันก็ง่ายเกิน กุ้งกุ้งกุ้ง สบายใจแล้วอะคือผมก็ไม่ได้หวังได้มากกว่า1ตัวอยู่แล้วนะที่เหลือจะเป็นอะไรก็เอาออกมาเอาตัวอะไรออกมาผมก็เอาไปอัพตัวละครอื่นต่อ ผมรออีกทีหนึ่ง600เพชรเลยก็ได้ คนนี้ใครเนี่ยยังจะผิดช่องกันอยู่อีกเหรอครับ <laughs> ไวเกินไวเกิน ลงมานกจะไม่น่าเบื่อต่อไปก็ถ้าพูดอย่างนั้นก็ถูกนะ จริงๆมันก็น่าใช้ได้เพราะนกอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องลองนะเดี๋ยวต้องลองดูเกลาดไม่มีตู้นี้ไม่มีเกลาด <laughs> เดี๋ยวเปิดรอบอะไรออกมาเลย เด็กชายวันนี้โกงครับจานไม่มีไม่มีนี่ <laughs> เราไม่เน้นออกถี่นะฮะเราเน้นออกตรงมันโด มันจะจ้า มันจะมันจ้าจ้า โอ้โห เย่ยายเย่ยเยอะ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 ดิเยอะยี่เฮ้ยอย่ามึงเฮ้อโกงเกินคิงฟ้าจากไหนนะพี่เจม น้องไม่มาได้กับเกลือเว้ยสบายครับสบายเรามีน้องอยู่ที่การันตีอยู่แล้วเรา สบาย เกลาไม่ออกหรอกครับผมบอกเลยว่าผมเซ็นสัญญากับเกลาไว้แล้วว่าในการเปิดกาชารอบต่อไปเรื่อยๆเนี่ยได้โปรดนะอย่ามา เอาข อนเทนต์เกินไม่ต้องก็ได้มั้งโอ้โหอะไรกูยังพูดไม่ทันจบประโยคเลยตัวอักษรเขาว่าลาดยังออกไม่ครบมันผมอะฮันแน่พี่วิเน่โอ้โหได้เลย เดี๋ยวรอดูเลยรอดูเลยนะฮะคือผมเห็นของเซิร์ฟ global แล้วนะฮะคือเราแบ่งคือเป็น global ก็จริงแต่เป็น global กับเอเชียนะครับคือถ้าทุกคนจำได้เนาะย้อนหลังไปประมาณ1ปีนะครับเราจะมีการแข่งขัน influencer tournament อะไรที่เขาใช้ชื่อแปลกๆดูฮารูฮาลาก็คือแค่แบบ content creator ไปเล่นตีกันแล้วก็แจกเพชรอ่ะ อันนี้เนี่ยเซิร์ฟ global มีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเซิร์ฟเอเชียมาหรือเปล่าและผมขอสัญญาตรงนี้เลยว่าถ้าเซิร์ฟเอเชียมาคัดสรรให้ผมเข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่งเกลาดนะฮะจะเป็นตัว DPS หลักในการเล่นทีมของผมนะครับ ถ้ามันจะออกมาทีขนาดนี้อยากจะยืนหน้ายืนเด่นอะไรก็เอามาดิครับก็มาเชิญผมไปเล่นเลยเดี๋ยวจะเอาไปโชว์เกลามันเก่งแค่ไหนออกทีขนาดนี้เนี่ยมีทุกตู้มันต้องเก่งใช่ไหมเนี่ยแบบว่ามันต้องอย่างนั้นไม่งั้นมันไม่ควรจะเอามาอยู่ในตู้คนมันก็ไม่ต้องการกัน ทำให้เขารู้กันไปว่าเกลามันเก่งแค่ไหนเนี่ย สัญญาขาดไหมใครมันฉีกสัญญาวะ <laughs> ไหนน้องยันนี่ไงตอน600ไงตอน600อันตี106ความน่ารัก110 <laughs> ปวดกับบานกับอี เกหลายจริงนะ เกหลายนี่มันเป็นอะไรที่ติดไอดีมาแบบนับนานแบบสาขมสมเคมากเลย ใช่น่ารักก็พอแล้วฮามิเนะอะไรนะมิเนะเกิดใช่เหรอ ไม่เอาระหว่างทางหน่อยเหรอได้เมอร์ลิน2ตัวแล้วไงโอเคแล้วสบายสบาย ยี่ไงได้ยิว <laughs> นี่ยิว1โหลน้องมาเล่นตัว อวดหน่อย ก็ใช่ครับมันก็ออกทีขนาดนั้นนะ แฟชั่นอันติตันเอาใครไม่ลงแง่โคตรโหดเดี๋ยวรอดูเลยรอดู ผมไม่ควรเข้ามาในโหมดนี้ไม่ดู โอ้โห เดี๋ยวดูความประพฤติก่อนเดี๋ยวดูความประพฤติก่อนโอเคไหม เดี๋ยวผมจะ ใจแตกไปแต่สบายเดี๋ยวแล้วยังไงก็ซื้อชุดแฟร์อยู่แล้วนะฮะ4ไอ้3ตัวเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวไปจัดตัวมาแล้วก็น่าจะ เล่นในวันพรุ่งนี้นะฮะคือผมมาเปิดแป๊บเดียวเท่านั้นเนาะเพราะนั้นก็ รับผู้ชมนะฮะสำหรับน้องคนนี้ คืออันติได้เยอะไปก็คงไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ น้องน่ารักมากเลย เดี๋ยวผมขอใส่นี่หน่อยดิ นะขออวดก่อน กูไม่พออีกเหรอโอ้โห จะลื่นจะลื่น
なんで俺が料理番やらねゃいかんの。
ต้องเปิดตันไม่ตันประหารโอ้โหขนาดนั้นเจ้
悪くはねえんじゃねえか。
เปิดเพราะน่ารักใช่ครับแค่น่ารักจริงๆกิลทันเดอร์ใหม่เก่งไหมครับหรือเล่นได้แค่ขั้นสูงจริงๆมันเล่นพอได้ครับ damage มันไม่ค่อยมีมันต้องมีทีมบิวค่อนข้างเยอะก็ถ้าพูดตามตรงมันก็ไม่เก่งแต่ถ้านับว่าเป็นตัวละครแจกจาก top 100เนี่ยผมคิดว่าไอ้กิลทันเดอร์เก่งที่สุดแล้วเนี่ยจากทั้งหมดที่มันเคยแจกมานะสำหรับ top 100เนาะ ผมอยากเห็นท่าน้องอ่ะ เพราะนั้นขอร้องครับ เย่ ulti 5เลยเหรอโอ้โหโหดเกินโหดไป โหดเกินไปปะครับ ทำไมไม่ค่อยเกลือหรือนี่ผมไม่เกลือจริงเหรอจริงๆคนอื่นดูผมก็จะบอกว่าเกลือนะแต่ผมจะบอกตัวเองเสมอว่าผมไม่เกลือนะเพราะผมได้สิ่งที่ผมอยากได้เนี่ย อีตึ๊ด ลดไซส์หน่อยก็ได้นะจริงๆอ่ะผมว่ามันกำลังดีเลยแบบนี้ผมว่ามัน ใหญ่ไปหน่อยวะ เอาไวโยมาเล่นกันเหรอโอ้โหไวโยแม่ง ผมทำยังไงแม่งก็ไม่เก่งอะผมยอมเมว่ะ จริงพี่ลดอีกใช่ไหม ทุกอย่างมันมาครบถ้วนแล้วอะ เนี่ยเดี๋ยวดู น้องตัวเท่าไหร่155เนี่ยสำหรับ น้ำหนักอะไรล่ะส่วนสูง แล้วเราก็แค่หาผมสั้นใช่ไหม ผมสั้นให้ เนี่ยโอ้โหผมสั้นใส่แว่น โอ้ ไปดีกว่าทุกคนฮะไปกินข้าวกันดีกว่าครับผมไป กินข้าวละ เปล่าวะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นกันนะครับสำหรับตัวละครใหม่ทั้ง2ตัวนะครับก็ มาลุ้นกันว่ามันจะใช้งานได้ดีแค่ไหนซึ่งผมก็คิดทีมมาแล้วแหละแต่วันนี้คงไม่ได้เล่นนะฮะเป็น stream วันพรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม เก่งไงก็ขอบคุณทุกคนฮะที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับมาอย่างเร็วไปอย่างไวเนี่ยก็ขอให้ทุกคนกินไข่เจียวอย่างสนุกสนานนะครับสำหรับค่ำคืนนี้วันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะครับสำหรับการเล่น PVP 2 ตัวใหม่ที่กำลังเข้ามาในวันนี้เนาะแล้วก็ถ้ามีความเป็นไปได้นะพรุ่งนี้ถ้ามีเซิร์ฟญี่ปุ่น announcer อะไรสักอย่างออกมาเนี่ยเราจะดูด้วยนะครับแล้วก็เล่น PVP ต่อกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วฝันดีทุกคนนะครับผม เอ้ยกูจะรีบฝันดีไปไหนเนี่ย นอนไปเลยแล้วกัน